สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเพจภาษาเกาหลีน่ารู้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพายมีคำว่า 인마มาสอนกันนะคะ คือคำนี้เป็นคำที่เพื่อนๆห้ามใช้ผิดสถานการณ์เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องได้นะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะคะว่าคำนี้ไม่ใช่คำสุภาพนะคะ เป็นคำที่ค่อนข้างจะออกแนวไปทางไม่สุภาพเลย แต่ก็ให้รู้ไว้นะคะ ว่ามันแปลความหมายว่าแบบนี้เนาะ เพราะว่าทั้งในพวกซีเรื่องซีรีส์เนี่ยถ้าเราเห็นเด็กผู้ชายเล่นกันเนี่ยจะเจอคำนี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ หลายคนจะสับสนกันว่ามันออกคำว่าอินมาหรือว่าอิมมากันแน่ใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันเป็นอินหรืออิมใช่ไหมคะ พายจะบอกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือคำว่าอินมานะคะอ่าอย่างที่เราเห็นข้างหน้าเพจเลยเนาะคืออินมานะคะ ไม่ใช่อิมมานะ ถ้าเราใช้อิมมามันเนี่ยก็คือถือว่าผิดนะคะ อืม มันอาจจะออกเสียงคล้ายๆอิมมานั่นแหละ แต่ว่าคำที่ถูกต้องของมันเนี่ยคือคำว่าอินมานะคะ อืม อันนี้นะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันแล้วความหมายมันคืออะไรล่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนเลยนะคะ ว่าอินมาของเราเนี่ยมันเป็นคำที่ลดรูปมานะคะ มันลดรูปมาจากคำว่า นี่ มันลด มันลดรูปมาจากคำว่าอีนมอานะคะ อีนมมา อ่ะ ตรงนี้ ลดมาแล้วก็ได้เป็นคำว่าอิมมานั่นเองนะคะ อีนมมาก็คือ อีตรงนี้แปลว่านี้ นมตรงนี้ใช้เรียกผู้ชายค่ะแต่ว่าค่อนข้างเป็นคำที่แบบไม่ได้มีความสุภาพมาก โอเคไหม อย่างเช่นถ้าเราเคยได้ยินคือคำว่านับปื้นนม อ่า นา ปื้นนม ก็คือแบบไอ้คนเลว อ่า ประมาณเนี้ย นั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็ลดลูกมาเหลือเป็นคำว่าอินมานั่นเอง อ่า อินมานะ แล้วอินมามีความหมายว่าอะไรก็คือ มันเป็นเหมือนการทักทายเพื่อนหรือว่าใช้คุยกับเพื่อนนะคะ ก็คืออย่างเช่น เฮ้ยแก เฮ้ยเอ็ง เฮ้ย จุดๆ อ่า ประมาณนี้นะคะ มึงประมาณนี้ ก็คือเป็นคำที่ไม่ค่อยมีความสุภาพนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่สุภาพนะ ห้ามใช้กับคนที่แก่กว่าหรืออะไรอย่างนี้เด็ดขาดนะคะ ตอนนี้เรารู้ความหมายแล้วว่าอินมาเนี่ยมันแปลมันเป็นการใช้เรียกเพื่อนนะคะ ที่เราสนิท อ่ะ อาจจะเป็นเฮ้ยแก แก เฮ้ยเอง เอง อะไรประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอินมาใช้ตอนไหนบ้าง อินมานะคะ เราจะใช้เรียกเพื่อนที่เราสนิทเท่านั้นนะคะ จำไว้นะว่าต้องสนิทเท่านั้นนะคะอืมต้องเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น คือถ้าไม่สนิทนี่ห้ามใช้นะคะ ต่อไปใช้กับรุ่นน้อง ถึงจะเป็นรุ่นน้องเนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นน้องที่สนิทเท่านั้น แล้วก็ต่อไปนะคะ ใช้ตอนที่จะมีเรื่องแล้วจ้า ตรงนี้คือถ้าแบบเราไม่ได้รู้จักเขาแต่ว่าจะมีเรื่องแล้วเขาก็ใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่แบบสำคัญมากๆเลย ห้ามใช้เรียกคนที่มีอายุมากกว่าเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพนะ เหมือนเราเรียกคนที่แก่กว่าว่ามึงประมาณเนี้ย มันก็ไม่สุภาพโอเคไหมคะ แล้วก็ตรงนี้มาร์กไว้นิดนึงว่าไอ้คำว่าอินมาตรงเนี้ย ส่วนมากผู้ชายใช้นะคะ ผู้ชายใช้ ผู้หญิงจะไม่ใช้นะคะ คนเกาหลี โอเคนะ ตรงนี้ให้รู้ไว้นะคะ อืม โอเคเรารู้ตัวอย่างประโยคกันตรงนี้พาย เออแคปมาจากเออซีรีส์ที่พายดูนะคะตรงนี้มีอยู่ใน YouTube นะเรื่องนี้สนุกมากพระเอกเป็นผีเหมือนแบบวิญญาณออกจากร่างอ่ะนอกเรื่องมาดูการประโยคที่เขาบอกเขาบอกว่า그런내가어떻게알아인마อ่าตรงนี้จะเห็นว่าคนที่พูดด้วยเนี่ยคือคนนี้นะคะอ่าคนเนี้ย อืม คนเนี้ย อืมเป็นคนที่แก่กว่าพูดกับคนนี้อยู่อ่าประโยคเนี้ยคนนี้เป็นคนพูดนะคะเขาบอกว่าอะไร คือกรคือกรก็คือสิ่งนั้นน่ะอืม สิ่งนั้น คือกรมาจากอะไรมาจากคือกอดซื่อประมาณนี้อืมก็คือสิ่งนั้นน่ะเนกาเนกาแปลว่าฉัน อืมเนกาตรงนี้มีความหมายว่าฉัน ออโตเคแปลว่าอย่างไร อัลลาคือรู้อืม อันนี้เป็นเป็นเหมือนแบบประโยคคำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบอะค่ะเป็นการบอกแล้วฉันจะไปรู้มันได้ยังไงล่ะอ่ะประมาณเนี้ยอินมาอินมานี้อาจจะแปลว่าไอ้เจ้าหนูอ่ะประมาณนี้ได้คือใช้เรียกคนที่เด็กกว่าค่ะแต่ว่ามันเป็นคำที่แบบไม่ได้มีความสุภาพนะคะอืม อืมอันนี้ก็จะเป็นคนที่แก่กว่าแล้วก็พูดกับไอ้เจ้าเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะคะหรือดูตัวอย่างตรงนี้นะซึ่งคำว่าอินมานะคะเวลาที่เราผู้ชายเนี่ยเขามักจะใช้กันใช่ไหมเขามักใช้เรียกเพื่อนที่สนิทแบบอยู่แก๊งเดียวกันหรือว่าเออรุ่นพี่เนี่ยที่พูดกับรุ่นน้องประมาณนี้ มันสามารถใช้ได้ทั้งในแง่ดีแล้วก็ในแง่ลบเลยนะคะคือใช้ในสถานการณ์ดีๆหรือว่าใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ดีก็ได้ คราวนี้เรามาดูการตัวอย่างประโยคแรกนะคะชุกฮาฮันดาชุกฮาฮันดานะคะแปลว่ายินดีด้วยอ่า ยินดีด้วยนะยินดีอะไรด้วย มีอินมาคือแบบเอ้ยยินดีด้วยนะมึงอ่ะประมาณนี้ก็จะไม่สุภาพนิดนึงใช่ไหม정말잘했어ก็คือแบบทำดีมากเลย อ่าทำดีมากเลยอย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนเป็นผู้ชายใช่ไหมเพื่อนแข่งกีฬาชนะแล้วก็แบบ축하한다 인마 정말 잘했어อ่ะประมาณนี้นะคะหรือ 야 인마 왜 반말이야อันนี้อาจจะเป็นรุ่นน้องค่ะผู้รุ่นพี่พูดกับรุ่นน้องนะคะแต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยอาจจะไม่แสดงความเคารพรุ่นพี่อาจจะพูดจาไม่สุภาพกับรุ่นพี่เขาก็อย่าไอ้จุดๆนี่อ่าไอ้จุดๆนี่เวพันมาหรือยะทำไมแกถึงแบบใช้คำไม่มีหางเสียงกับฉันอะไรประมาณนี้ทำไมถึงพูดแบบไม่สุภาพกับฉันประมาณนี้นะคะอืมพันมันตรงนี้คือคำที่แบบใช้พูดกับคนที่สนิทเท่านั้นมันคือการไม่มีหางเสียงอะค่ะแล้วถ้าเราใช้กับคนที่เราไม่สนิทหรือว่าคนที่แก่กว่าเนี่ยก็คือมันก็อาจจะแบบซาอุดาได้คือแบบจะสู้กันได้นะคะจะทะเลาะกันได้เพราะว่ามันเหมือนเราไม่ให้เกียรติคนที่แก่กว่าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่คนเกาหลีเขาค่อนข้างฟริกมากแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีนะคะคือการใช้คำที่ถูกต้องแต่ละระดับหรือว่าอายุคนนั่นเองนะคะโอเควันนี้พายก็เอาคำนี้แหละมาสอนกันนะคะก็อืมมันก็มีประมาณนี้แหละแต่ก็ให้รู้ว่ามันเป็นคำที่ไม่ได้สุภาพนะคะแล้วก็ใช้ในแง่ทั้งในแง่ดีแล้วก็ไม่ดีก็ได้เนาะแล้วก็ส่วนมาก ที่สุดเลยก็คือส่วนมากจะใช้กับผู้ชายพูดกับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงจะไม่ใช้ก็คือแทบจะไม่ใช้เลยนะคะ หรือใช้น้อยมากนะ อืมอันนี้ก็ลองเอาแบบเวลาเราไปดูซีรีส์ก็จะได้ไม่งงนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเออคำนี้มันมาจากอะไรมาจากคำว่าอีนมมานะอีนมมานะอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้บ๊ายบายค่ะ